ประวัตินบีมูซา ท่านนบีมูซาบินอิมรอน อะลัยฮิสสลาม เป็นลูกหลานของท่านนบียะอ์กูบ แต่มาจากเผ่านบีอิสรออีล ซึ่งอยู่ในแผ่นดินอียิปต์ พวกเขาได้พำนักอยู่ในแผ่นดินนั้นตั้งแต่สมัยที่ท่านนบียูซุฟได้เชิญชวน ผู้เป็นบิดาและมารดาพี่ชายของท่านมาอยู่ที่แห่งนั้น ความเป็นอยู่ของเผ่านบีอิสรออีลเป็นไปอย่างสมเกียรติและราบรื่น จำนวนประชากรของพวกเขาก็ได้เพิ่มขึ้นทุกวัน แต่ทว่าครั้นเมื่อท่านนบียูซุฟได้จากโลกนี้ไปนั้น เจ้าเมืองแห่งอียิปต์ก็เริ่มที่จะสร้างความกดดันให้กับพวกเขา และทำให้พวกเขาอ่อนแอลง จนกระทั่งเมื่อฟิรอูนได้ขึ้นครองบัลลังก์ อียิปต์เป็นเมืองกำเนิดอารยธรรมของมนุษย์หลายพันปีมาแล้ว และมีกษัตริย์ปกครองสืบต่อกันมาหลายราชวงศ์ จนถึงสมัยของฟิรเอาน์ ฟาโรห์ ซึ่งเป็นยุคที่อียิปต์มีกษัตริย์ที่วางตนเป็นพระเจ้าเหนือชีวิต และบังคับให้พสกนิกรกราบไหว้บูชาเขา พลเมืองของอียิปต์ในสมัยนั้นมีสองพวก คือ ชาวอียิปต์ดั้งเดิมที่เรียกว่าชาวกิบตี กับชาวอิสรออีล ซึ่งเป็นลูกหลานของท่านนบียะอ์กูบ อะลัยฮิสสลาม วันหนึ่งโหรแห่งราชสำนักของฟิรเอาน์ได้ทำนายว่าในภายภาคหน้าจะมีทารกเกิดมาคนหนึ่ง สืบเชื้อสายมาจากบะนีอิสรออีล และจะเป็นผู้โค่นล้มบัลลังก์และอำนาจของเขา ด้วยความหวงอำนาจของฟิรเอาน์จึงได้ออกคำสั่งให้ฆ่าทารกชายทุกคนที่เกิดมาจากชาวอิสรออีล ขณะนั้นมีหญิงชาวบะนีอิสรออีลคนหนึ่งได้ให้กำเนิดบุตรชาย มีนามว่ามูซา ด้วยความเกรงกลัวว่าบุตรชายของตนจะถูกฆ่าโดยคำสั่งของฟิรเอาน์ นางจึงคิดหาหนทางที่จะปกป้องบุตรชายให้พ้นภัย และเราได้ดลใจแก่มารดาของมูซา จงให้นมแก่เขา เมื่อเจ้ากลัวแทนเขา ก็จงโยนเขาลงไปในแม่น้ำ และเจ้าอย่าได้กลัวและอย่าได้โศกเศร้า แท้จริงเราจะให้เขากลับไปหาเจ้า และเราจะทำให้เขาเป็นหนึ่งในบรรดารอซูล ซูเราะฮ์กอศอศ อายัตที่ 7 หลังจากที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ดลใจแม่ของนบีมูซาเช่นนี้แล้ว นางได้นำนบีมูซาไว้ในกล่องไม้ใบหนึ่ง และได้ปล่อยให้กล่องไม้ใบนั้นล่องลอยไปตามสายน้ำของแม่น้ำไนล์ แต่ก็ไม่อาจหาวิธีการใดได้ ด้วยพระประสงค์ของอัลลอฮ์ หีบที่บรรจุนบีมูซานั้นได้ลอยเข้าไปติดในเขตพระราชฐานของฟิรเอาน์ พระราชินีของฟิรเอาน์พบเข้าก็เกิดหลงรักและเอ็นดู และนางจึงรับเลี้ยงไว้เป็นบุตรบุญธรรม แม้ฟิรเอาน์จะไม่เห็นด้วยก็ตาม แต่ด้วยความรักพระมเหสีจึงยินยอม นบีมูซาจึงได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีเยี่ยงโอรสของกษัตริย์ โดยทางสำนักได้จัดหาแม่นมให้แก่นบีมูซา แต่ท่านไม่ยอมดื่มนมจากแม่นมคนใดเลย ในขณะนั้นญาติสนิทของมารดาของนบีมูซาอยู่ณที่นั้นด้วย จึงแนะนำว่ามีแม่นมอีกคนหนึ่งที่มีความสามารถเลี้ยงทารกได้เป็นอย่างดี ควรที่จะชวนมาเป็นแม่นมของท่านนบีมูซา และพวกนั้นเห็นพ้องด้วย จึงได้ไปนำแม่นมคนนี้มา ซึ่งเป็นแม่แท้ๆของนบีมูซา เมื่อหญิงนั้นได้ถูกนำมา ท่านจึงยอมดื่มนมและรับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดี หญิงคนนั้นก็คือมารดาของนบีมูซานั่นเอง เมื่อท่านเติบโตขึ้นก็ได้รับการศึกษาในวิชาการต่างๆ ดุจดังลูกกษัตริย์ทั่วไป ทำให้ท่านมีความรู้ความฉลาดในทุกๆแขนงเหนือเด็กอื่นๆทั้งหลาย จนย่างเข้าวัยหนุ่ม ถึงแม้ท่านจะอยู่ในฐานะโอรสของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่ท่านก็ร่วงรู้ว่าแท้จริงตนเองไม่ใช่โอรสของฟิรเอาน์ ท่านเป็นแต่เพียงบุตรคนหนึ่งของชาวบะนีอิสรออีล ซึ่งกำลังถูกฟิรเอาน์กดขี่ข่มเหงอยู่ในขณะนั้น และวันหนึ่งท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม ก็ได้เข้าไปในเมือง ได้พบชายสองคนกำลังต่อสู้กัน คนหนึ่งเป็นชาวยิว อีกคนหนึ่งเป็นชาวอียิปต์ ชายที่เป็นชาวยิวจึงได้ขอให้ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามช่วยเหลือ เขาจึงได้ชกชายชาวอียิปต์คนนั้นเพียงครั้งเดียว ก็ถึงแก่ความตาย โดยที่ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เขาต้องถึงแก่ชีวิต ท่านนบีมูซามีความสำนึกผิดและได้ขออภัยโทษจากอัลลอฮ์พร้อมกับสาบานว่าจะไม่กระทำความผิดอีกต่อไป แต่อย่างไรก็ตามท่านนบีมูซาก็อยู่ในอียิปต์ด้วยความหวาดหวั่น ด้วยเกรงว่าคนอียิปต์จะรู้ว่าท่านเป็นต้นเหตุให้คนอียิปต์คนนั้นต้องตาย วันหนึ่งมีชายคนหนึ่งเดินมาจากชานเมืองได้มาบอกว่าให้ท่านระวังตัว เพราะพวกฟิรเอาน์จะส่งคนมาฆ่า ด้วยความกลัวท่านจึงได้หนีออกจากอียิปต์เดินทางรอนแรมไปในทะเลทราย จนมาถึงเมืองมัดยัน ณ ที่นี้ท่านได้พบกับชนกลุ่มหนึ่งที่บ่อน้ำซึ่งกำลังตักน้ำให้สัตว์ดื่ม และในกลุ่มชนนั้นท่านได้พบหญิงสาวสองคนกำลังรั้งสัตว์อยู่ ท่านจึงรู้ว่านางทั้งสองไม่สามารถที่จะแบกฝูงชนเข้าไปตักน้ำนั้นได้ และจะต้องรอให้ผู้คนเหล่านั้นออกไปเสียก่อน ท่านจึงเข้าไปช่วยตักน้ำให้แก่ฝูงแพะของนาง แล้วนั่งพักอยู่ใต้ร่มไม้ โดยยังไม่รู้ว่าท่านจะเดินทางต่อไปยังที่แห่งใด ต่อมาหญิงสาวคนหนึ่งในสองคนนั้นได้เข้ามาหาท่าน และบอกว่าบิดาของนางต้องการพบ เมื่อท่านนบีมูซาได้มาพบบิดาของนาง และได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟัง บิดาของหญิงสาวทั้งสอง ซึ่งมีนามว่า ชุอัยบ จึงได้ปลอบใจท่านและเสนอให้ท่านแต่งงานกับลูกสาวของตนคนใดคนหนึ่ง โดยได้มีเงื่อนไขว่าท่านจะต้องรับจ้างเลี้ยงแพะเป็นเวลา8 ปี ท่านนบีมูซาได้เสนอตัวว่าจะอยู่ให้ถึง10 ปี ซึ่งก็ถือว่าเป็นความเอื้อเฟื้อของท่าน ต่อมาท่านนบีมูซาต้องการกลับไปเยี่ยมมารดาและพี่น้องของท่านที่อยู่ในเมือง จึงออกเดินทางพร้อมครอบครัวมุ่งหน้าสู่ประเทศอียิปต์ เมื่อท่านเดินทางมาถึงภูเขาตูรในทะเลทรายซีนาย ณ ที่นี้เองท่านนบีมูซาได้รับวะฮีจากอัลลอฮ์แต่งตั้งให้เป็นรอซูล และได้รับมุอญิซาต2ประการคือ ไม้เท้าซึ่งขว้างลงไปจะกลายเป็นงู และมือมีแสงเป็นประกายเมื่อเอาออกจากสีข้าง ในขณะเดียวกันอัลลอฮ์ได้ทรงแต่งตั้งฮารูน ซึ่งเป็นพี่ชายต่างมารดาของท่านนบีมูซาเป็นผู้ช่วยของท่าน แล้วอัลลอฮ์ได้ทรงบัญชาให้ท่านทั้งสองไปประกาศศาสนาแก่ฟิรเอาน์ ที่กำลังหลงตนเอง จนถึงกับแต่งตั้งตนเป็นพระเจ้า และให้ปลดปล่อยชาวอิสราเอลให้พ้นจากการกดขี่ข่มเหงของฟิรเอาน์ ท่านนบีทั้งสองจึงออกไปเผชิญหน้ากับฟิรเอาน์ในพระราชวัง และประกาศศาสนาแก่ฟิรเอาน์ นอกจากนี้ยังแสดงมุญิซาตต่างๆ แต่ฟิรเอาน์ก็หาได้ศรัทธาและยอมรับไม่ มิหนำซ้ำฟิรเอาน์ยังพยายามที่จะกำจัดท่านนบีมูซาอีกด้วย ในที่สุด อัลลอฮ์ได้ทรงบัญชาให้ท่านนบีมูซาแจ้งแก่ฟิรเอาน์ว่า ถ้าไม่งดการกดขี่ข่มเหง หรือการกระทำทารุณกรรมต่างๆ และถ้าไม่รีบศรัทธาและขออภัยโทษจากอัลลอฮ์แล้ว พระองค์จะทรงลงโทษและให้เกิดความทุกข์ยากต่างๆในแผ่นดิน เนื่องจากฟิรเอาน์และพรรคพวกไม่สนใจในคำชี้แจงดังกล่าว อัลลอฮ์จึงทรงทำให้เกิดภัยพิบัติต่างๆนานา กล่าวคือทรงทำให้เมืองอียิปต์ซึ่งเคยอุดมสมบูรณ์กลับกลายเป็นเมืองที่มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ เครื่องอุปโภคบริโภคขาดแคลน พืชผลไม่งอกเงย คนตายทวีจำนวนมากขึ้น แต่มีคนคลอดใหม่มีจำนวนน้อยลง แม่น้ำไนล์ที่กว้างใหญ่ซึ่งมีแม่น้ำอุดมสมบูรณ์กลับกลายเป็นที่แห้งแล้ง ผู้คนไม่สามารถจะใช้น้ำไปรดพืชผักหรือจับปลาได้อีก และในขณะที่บังเกิดความทุกข์ยากและแห้งแล้งอยู่นั้น บางครั้งก็เกิดพายุฝนพัดมาอย่างแรง ซึ่งมิได้ทำให้พืชผักงอกงาม แต่เป็นการทำลายเรือกสวนไร่นายังมีพืชผักและต้นไม้อยู่ มิหนำซ้ำยังมีฝูงตั๊กแตนบินมากัดกินพืชผักและใบหญ้าที่ยังหลงเหลืออยู่ โรคร้ายก็ระบาดทั่ว เช่น เลือดไหลออกจากทางปาก น้ำหนองออกมาจากทางจมูกและหู ต่อมาพรรคพวกของฟิรเอาน์ให้ท่านนบีมูซาขอดุอาให้พระผู้เป็นเจ้ายุติการทรมานดังกล่าว ปรากฏว่าโรคภัยต่างๆก็หมดไป และแทนที่ฟิรเอาน์จะศรัทธาก็กลับคิดจะกำจัดท่านนบีมูซาและชาวอิสรออีลให้หมดไปจากแผ่นดินอียิปต์ จากเหตุการณ์ต่างๆนั้นทำให้ประชาชนเสื่อมคลายในอำนาจของฟิรเอาน์และทำให้ท่านนบีมูซากลับมามีอิทธิพลเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในหมู่ชาวอิสรออีล พวกเขาเริ่มศรัทธาต่อท่านนบีมูซาที่ชี้ทางนำแก่พวกเขา ชาวอิสรออีลที่มีชีวิตอยู่ในอียิปต์อย่างทาสนั้นเริ่มมองเห็นช่องทางชีวิตใหม่ และเมื่อทราบว่าฟิรเอาน์จะขจัดพวกเขา พวกเขาจึงเตรียมตัวในเรื่องนี้ด้วยการอพยพไปอยู่ที่ที่อำนาจของฟิรเอาน์แผ่ไปไม่ถึง ในที่สุดวันหนึ่งท่านนบีมูซาได้พาชาวอิสรออีลอพยพจากอียิปต์มุ่งหน้าสู่ทะเลทรายซีนาย ฝ่ายฟิรเอาน์เมื่อทราบว่าชาวอิสรออีลภายใต้การนำของท่านนบีมูซาได้หลบหนีได้อพยพออกไปแล้ว ก็นำกองทัพทหารจำนวนมากติดตามไป เมื่อขบวนอพยพของท่านนบีมูซาเดินทางไปถึงทะเลก็ไม่มีหนทางหนีอีกต่อไป และกองทัพของฟิรเอาน์ได้ติดตามมาอย่างกระชั้นชิด ท่านนบีมูซาซึ่งได้รับการดลใจจากอัลลอฮ์จึงฟาดไม้เท้าลงในทะเล และด้วยเดชานุภาพของพระองค์น้ำทะเลได้แยกออกเป็นทางเดิน เมื่อท่านนบีมูซานำผู้ติดตามเดินข้ามท้องทะเลและขึ้นฝั่งไปหมดแล้ว น้ำทะเลที่แยกเป็นทางเดินก็พลันกลับคืนสภาพเดิม ฟิรเอาน์และกองทัพของเขาที่ติดตามมาก็จมน้ำตาย ท่านนบีมูซาก็ได้นำผู้คนของเขาเดินทางต่อไป ต่อมาท่านนบีมูซาได้ไปยังสถานที่ที่เคยได้รับวะฮีครั้งแรกคือภูเขาซีนาย ในครั้งนี้ อัลลอฮ์ได้ประทานคำสอนซึ่งเป็นบัญญัติสำหรับผู้ศรัทธาในพระองค์ คำสอนนี้เรียกว่าเตารอฮ์ ในขณะที่ท่านนบีมูซาอยู่ที่ภูเขาซีนายอยู่นั้น ผู้ติดตามที่รอซึ่งท่านได้มอบให้ท่านนบีฮารูนเป็นผู้ดูแล ได้ร่วมกันสร้างรูปวัวทองเป็นที่เคารพทั้งๆที่ท่านนบีฮารูนได้ห้ามปรามไว้แล้ว เมื่อท่านนบีมูซาลงมาจากภูเขาพร้อมพระบัญญัติ ท่านจึงพบว่าผู้ติดตามของท่านกำลังทำพิธีเคารพรูปวัวทองคำ ท่านโกรธมากและได้ลงโทษบุคคลที่ไม่ยอมกลับตัวสู่หนทางของอัลลอฮ์ หลังจากนั้นท่านได้พาผู้ที่ศรัทธาต่อท่านเดินทางต่อไปมุ่งหน้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เมื่อมีคำสั่งให้เข้าไปในดินแดนดังกล่าว ชาวอิสรออีลเหล่านั้นแสดงความดื้อรั้นออกมาอีก โดยไม่ยอมเข้าไปในเมือง เพราะในเมืองนั้นมีประชากรอยู่แล้ว และเป็นประชากรที่เข้มแข็ง แข็งแรง พวกเขาให้ท่านนบีมูซาเข้าไปตามลำพังเพื่อไปกำจัดชาวเมือง เมื่อกำจัดเสร็จแล้ว พวกเขาจึงจะเข้าไป ด้วยความดื้อรั้นของชาวอิสรออีลดังกล่าว อัลลอฮ์จึงทรงลงโทษพวกเขาด้วยการให้หลงอยู่ในทะเลทรายเป็นเวลา 40 ปี ในเวลา 40 ปีนั้น พวกหัวดื้อรั้นได้ตายไปเป็นจำนวนมาก พวกที่เหลือก็คือลูกหลานของคนรุ่นนั้น คนรุ่นใหม่นี้มีทั้งดีที่ทำตามคำสั่งของท่านนบีมูซา และมีทั้งหัวดื้อสืบทอดจากบรรพบุรุษของพวกเขา พวกนี้ได้เร่ร่อนไปยังที่ต่างๆ แต่ก็ถูกขับออกจากเมืองแล้วเมืองเล่า เหตุการณ์ที่ถูกขับไล่นี้มิใช่เกิดขึ้นภายใน 40 ปีดังกล่าวเท่านั้น แม้แต่ในคริสตศตวรรษที่ 20 นี้ พวกเขาก็ยังประสบอยู่ ผิดพลาดประการใด โปรดจงชี้แนะ และขออภัย ขออัลเลาะห์ตอบแทนท่าน อวยพรท่าน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อามีน ยอร็อบบัลอาลามีน